สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีระกา การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีระกานั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีระกาครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกาประจำเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีเป็นดวงการเงินที่ให้คุณให้โชคนั่นเองนะครับเมื่อไพ่การเงินที่ดีแล้วก็เป็นไพ่การเงินที่ให้คุณให้โชคมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีระกาในช่วงของเดือนเมษายนปีใหม่ไทยนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะพลิกผันจากคนธรรมดากลายเป็นคนมีเงินมีทรัพย์บางคนนั้นอาจจะมีโชควาสนาที่ดีหน่อยก็คือกลายเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนธุรกิจการค้าการขายจะได้มาซึ่งผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นบางท่านอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในช่วงของปีใหม่ไทยดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งผู้ที่เกิดปีระกาท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถซื้อบ้านในช่วงของเดือนเมษายนถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รถใหม่จะได้บ้านหลังใหญ่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีระกาครับ ชาวปีระกาครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดวงชะตาของคนเรานั้นถ้ามาถึงในช่วงของปีใหม่ไทยอย่างนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันดังนั้นในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าหรือว่าไพ่ Eight of Wands สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีคือเรื่องของการงานไพ่หนึ่งไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดบางคนนั้นอาจจะเรียนดีมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานส่วนบางคนถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต หรือว่าถ้าหากทำธุรกิจกิจการของตัวเอง ก็คือธุรกิจของท่านนั้นจะมั่นคงใหญ่โตนั่นเองนะครับและเมื่อมีไพ่ใบนี้ผู้ที่เกิดปีระกาครับในช่วงของเดือนเมษายนนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองไปสอบแข่งขันเพื่อที่จะเข้างานหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับไปสอบเพื่อที่จะศึกษาต่อเรียนต่อจะสอบได้จะสอบผ่านอย่างสถาบันการศึกษาที่ได้มุ่งหวังเอาไว้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกาในช่วงของเดือนเมษายนนั้นมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านนั้นได้เริ่มงานใหม่นะครับกับบริษัทใหม่ที่ทำงานใหม่บรรยากาศใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยหลายๆคนนั้นถ้าหากว่ามีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะถือโอกาสนี่แหละนะครับไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ไปฉลองสังสรรค์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีเช่นคนที่ขับรถโดยสารรถรับจ้างทั้งหลายนะครับคนที่ขับรถบรรทุกในการส่งข้าวของคนที่เป็นไรดงไรเดอร์คนที่ทำงานสายการบินต่างๆคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเรือขนส่งสินค้าเรือโดยสารเรือข้ามฟากในช่วงของเดือนเมษายนนี้ธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นวางแผนที่จะซื้อรถถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รถนั่นเองเพราะว่ารถก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางการขนส่งนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันบ้างนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นธุรกิจการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดปีระกาอีกด้านหนึ่งก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงจะดีเช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บพวกร้านให้เช่าชุดนะครับขายพวกเครื่องประดับพวกอาหารเสริมต่างๆรวมไปถึงพวกเครื่องสำอางเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดก็คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool ก็หมายความว่าในช่วงของเดือนเมษายนนั้นการงานต่างๆของท่านไม่ได้ค่อยยุ่งมากนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามีวันหยุดยาวอย่างนี้เป็นต้นบางท่านก็บอกว่าวันหยุดมันเหลืออยู่ก็เลยลาด้วยนะครับพร้อมกับวันหยุดยาวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยก็เลยได้หยุดยาวอย่างนี้เป็นต้นได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะครับอย่างที่ผมพูดไว้ว่าบางทีบางท่านนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดวันหยุดยาวแบบนี้ก็ถือโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปเฉลิมฉลองที่ต่างจังหวัดกันนะครับบางท่านนั้นก็บอกว่าได้ไปทำบุญไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงของปีใหม่ไทยเราซึ่งหลายๆคนนะครับผมก็มีการวางแผนเอาไว้แล้วอย่างนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งนะครับธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดีเช่นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลายคนที่ให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆนั้นจะคึกคักมากๆเลยนะครับในช่วงของเดือนเมษายนส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่หกดาบนั่นเองไพ่หกดาบนั้นถ้าเป็นธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำนี่จะดีนะครับคนที่ขายน้ำดื่มขายน้ำแข็งพวกเครื่องดื่มนะฮะเพราะว่าในช่วงของเดือนเมษายนนั้นเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนมากๆผู้คนเดินทางผู้คนขับรถทางไกลพวกเครื่องดื่มที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นสดชื่นก็จะขายดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับและไพ่หกดาบนั้นถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ไปท่องเที่ยวยังแหล่งที่เป็นน้ำเช่นไปทะเลหรือว่าไปทานข้าวไปทานอาหารริมฝั่งแม่น้ำไปนั่งเรือทานอาหารอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าก็ไปเล่นสาดน้ำอะไรพวกนี้แต่ให้ระวังนะครับไพ่ใบนี้ข้อไม่ดีก็คือว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นี่นะครับเมื่อตัวท่านเองนั้นได้ไปเล่นน้ำไปเที่ยวยังแหล่งที่เป็นน้ำกลับมาแล้วจะมักไม่สบายนั่นเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ที่เกิดปีรากาหลายๆท่านจะได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนอาจจะหาโอกาสนะครับในช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าไปทำบุญตักบาตรไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบางท่านนั้นถ้าหากว่ามีเวลาพอก็อาจจะไปยังสถานปฏิบัติธรรมไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับบางท่านนั้นอาจจะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชนะครับงานผ้าป่งผ้าป่าอะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ถ้าเป็นดวงการงานที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีรากาท่านใดที่ทำงานอยู่ในแวดวงของวงการศึกษานะครับเช่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนี่นะครับการงานด้านนี้จะดีมากๆในช่วงของเดือนเมษายนผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งคนที่ค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดีเช่นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายให้เช่าพระเช่าเครื่องรางของขลังนะครับเช่าวัตถุมงคลทั้งหลายอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นก็คืออุปกรณ์การเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอปากกานะครับหรือว่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์แท็บลงแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้ที่มันใช้ในการศึกษานะครับหรือว่าจะเป็นพวกชุดนักเรียนลูกเสือเนตรนารีพวกรองเท้านักเรียนอะไรประมาณนี้จะขายดีมากๆในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกานั้น มาถึงจุดเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านถ้าหากว่าที่ผ่านมานั้นเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานการเงินก็ตามแต่รวมไปถึงเรื่องของความรักถ้าเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนเมษายนเข้ามาสู่ในช่วงของปีใหม่ไทยดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากหน้ามือเป็นหลังมือไพ่ Wheel of Fortune นั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนหลังจากที่เมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไปคราวนี้นะครับท้องฟ้าเปิดโชคลาภจะเข้ามาสู่ท่านทรัพย์สินเงินทองโชคลาภต่างๆนั้นจะมากองอยู่ที่ชาวปีระกานั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินนี้นะครับคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีเช่นคนที่ให้บริการเกี่ยวกับพวกที่พักพวกรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์อะไรประมาณนี้หรือว่าคนให้เช่าพื้นที่ทั้งหลายพวกนี้นะครับก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนอกจากนั้นท่านใดที่วางแผนจะซื้อบ้านตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆคนนะครับมีโอกาสที่จะได้มรดกได้ที่ได้ทางได้เงินสดอย่างนี้ก็ได้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่มีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดปีระกาต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังก็หมายความว่ามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งตัวท่านเองนั้นบางทีบางท่านอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะธุรกิจเกี่ยวข้องกับของมึนเมายาเสพติดการพนันอะไรประมาณนี้หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะไปลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันหยุดยาวนี้บางท่านก็บอกว่าตั้งวงดื่มทั้งวันอย่างนี้เป็นต้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับข้าวของของมีค่าอาจจะถูกลักขโมยได้นั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะตัวท่านเองไม่อยู่บ้านนี้นะครับก็ควรที่จะมีการล็อกประตูให้เรียบร้อยนะครับของมีค่าต่างๆจะเอาติดตัวไปด้วยไหมหรือว่าต้องมีการติดกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยบ้านของท่านทรัพย์สินของท่านฉะนั้นข้าวของต่างๆต้องเก็บให้ดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีระกากันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าเหรียญก็ตามที่ผมได้คุยไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่การค้าการขายธุรกิจของท่านนั้นก็จะมียอดขายที่ดีได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะครับจากมรดกก็ได้นะฮะจากไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์ในช่วงของปีใหม่ไทยไม่แน่นะครับดวงชะตาของท่านนั้น มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะได้รถมีโอกาสที่จะได้บ้านเพราะว่าไพ่ใบนี้คนที่วางแผนจะซื้อรถซื้อบ้านแล้วก็รวมไปถึงไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Temperance ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยานพาหนะก็คือรถนั่นเองนะครับไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภอันนี้คืออสังหาริมทรัพย์บางทีบางท่านนั้นจะได้ซื้อบ้านบางทีบางท่านจะได้ซื้อที่ซื้อทางไว้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแล้วจะสมหวังดังที่ตัวท่านเองต้องการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดปีระกากันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับบางทีคนรักคู่รักของท่านอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเช่นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนอยู่ในห้องเดียวกันคุยกันไปคบกันมากลายเป็นคนรักกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือไม่ไพ่ใบนี้ก็ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เพื่อนใหม่จะได้กัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีหมายความว่าคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันเวลาที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นมีปัญหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็ยินดีที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเต็มกำลังความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งจะช่วยได้แต่เมื่อเวลาเพื่อนคนหนึ่งนั้นประสบความสำเร็จเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ยินดีด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่อิจฉาริษยานั่นเองนะครับถือว่าตัวท่านเองจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชคนรักคู่รักของท่านนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกันค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ The Fool ไพ่ The Fool ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีระกานั้นเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆอย่างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบนั้นบางทีนะฮะวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่นะครับคบกันแล้วก็คือเช่าห้องอยู่ด้วยกันเลยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้แบบนี้ก็ได้หรือว่าบางคนนั้นคือคบกันเลยนะครับอยู่กันเป็นแบบครอบครัวแต่ว่าไม่ได้แต่งงานแบบนี้ก็คือได้นะครับหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ามีคนรักมีคู่อยู่แล้วแต่แอบปันใจนอกใจไปคบกับคนอื่นแบบลับๆเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยหรือว่าเปิดเผยไม่ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือดวงเมียน้อยคุณผู้ชายที่เกิดปีระกานั้นอย่างที่ผมพูดว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้นะบางทีนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์มีการตั้งวงกันนะครับทานอาหารดื่มเหล้ากันคุยกันไปคุยกันมาก็คือคบกับคนที่อยู่ในวงเหล้านั่นแหละมีการแลกเบอร์แลกไลน์กันในลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปคุยกันแบบลับๆคบกันแบบลับๆในฐานะที่เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าคุณผู้หญิงที่เกิดปีระกา ถ้าหากว่ามีคุณผู้ชายมารักมาชอบมาจีบท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี่ถามว่าคบได้ไหมคบได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปใจร้อนวู่วามนะฮะค่อยๆคบค่อยๆดูใจกันไปเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีความลับอยู่ก็คือว่าเขาอาจจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกาประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีระกาทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ